Auto D Service สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถยนต์ Mazda CX-5 นะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ครับ เป็นระบบ Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์ Skyactiv ครับ ติดตั้งระบบแก๊ส LPG ได้แล้วนะครับ คันนี้ติดตั้งแก๊สยี่ห้อ AC นะครับ รุ่น Stag สี่ร้อย DPI นะครับ ใช้หัวฉีด ฮาน่า นะครับ ซ่อนอยู่ใต้ฝาครอบนะครับ ปิดฝาครอบเครื่องยนต์ลงไปก็ดูเหมือนรถไม่ติดแก๊สเลยนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดแก๊สนะครับ คันนี้เลือกใช้หัวฉีดฮาน่านะครับ ติดตั้งซ่อนอยู่ภายใต้ฝาครอบเครื่องยนต์นะครับ สวยงามลงตัวครับกับ Mazda CX-5 นะครับ อันนี้ติดตั้งแก๊สเสร็จเรียบร้อยครับ รถยนต์ Mazda CX-5 นะครับ ปี สองพันสิบแปด ครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ครับ อันนี้ติดตั้งแก๊ส LPG เสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบแก๊สยี่ห้อ AC นะครับ รุ่น Stack สี่ร้อย DPI นะครับ ตอนนี้ใช้งานใช้เพลิงแก๊สอยู่นะครับ ถ้าต้องการกดเป็นน้ำมันก็กดได้เลยครับ อันนี้ใช้น้ำมันนะครับ สังเกตรอบเครื่องยนต์นะครับ นิ่ง smooth นะครับ ถ้าเข้าแก๊สนะครับ ก็กดสวิตช์นะครับ อยู่ในโหมด auto เตรียมที่จะเข้าแก๊สนะครับ แล้วก็เร่งเครื่องยนต์นิดนึงครับ ตัดเข้าแก๊สเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถังแก๊สกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถยนต์ Mazda CX-5 นะครับ ติดตั้งแก๊ส LPG ถังโดนัทนะครับ แทนที่ยางอะไหล่จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เวลาปิดแผ่นวางท้ายก็จะเรียบสนิทได้ประมาณนี้นะครับ